สวัสดีครับผมเฮียอ้วนศาลายาเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะครับผม ส่วนมากลูกค้าจะชอบทานเนื้อนะครับผมของเราใช้เนื้อโกเบนะครับผมแท้ๆเลยนะครับเราไม่ใช้เศษเนื้อนะเราใช้เนื้อโกเบแล้วก็เป็นส่วนที่อร่อยมากๆแล้วก็จะมีพวกเอ็นตุ๋นแล้วก็มีขอบกระด้งมีผ้าขี้ริ้วแล้วก็มีเนื้อเปื่อยนะครับเนื้อเปื่อยที่เราตุ๋นมาแบบนุ่มละลายในลิ้นเลยนะครับชอบมากๆก็คือจะเป็นเนื้อตุ๋นนะครับที่ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาจะต้องสั่งเนื้อตุ๋นตุ๋นโดยสมุนไพรจีนนะเราไม่ได้ใส่อย่างที่ลูกค้าเคยบอกเคยถามมาว่าเราใส่กัญชาไหมก๋วยเตี๋ยวเราไม่มีนะครับพิเศษก็คือน้ำซุปเราเนี่ยมันจะแตกต่างกว่าชาวบ้านคือเราใช้สมุนไพรนะครับสมุนไพรซึ่งมาจากเมืองจีนเลยโดยเฉพาะเลยนะครับสิบกว่าชนิดนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำซุปเราเนี่ยมันจะหอมมากเลยจะไม่มีกลิ่นสาบคาวของเนื้อเลยนะครับผมนี่คือความพิเศษของทางร้านเฮียอ้วนศาลายานะครับผมแล้วก็มีหมูแล้วก็มีลวกจิ้มแล้วก็มีตีนไก่ตุ๋นจะเป็นหมูก็จะมีหมูตุ๋นนะครับผมแล้วก็ลวกจิ้มนะที่เมนูที่ทางร้านขายดีมากๆที่ขายดีจะมีลวกจิ้มแล้วก็เกาเหลาเนื้อนะเนื้อนี่จะจะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยในในบรรดาที่ว่าทั้งเนื้อทั้งหมูเนี่ยลูกค้าจะชอบทานเนื้อเพราะว่าเนื้อเราเนี่ยมันจะนุ่มนะครับมันจะนุ่มมันไม่เหนียวแล้วที่สำคัญเนี่ยตุ๋นกว่าสี่ชั่วโมงไฟอ่อนๆกว่าสี่ชั่วโมงกว่าจะได้เนื้อนุ่มๆที่เราทานไม่มีการเหนียวและที่สำคัญเนี่ยไขมันที่อยู่ในเนื้อเปื่อยเนี่ยของเราเนี่ยนะครับจะคัดออกหมดเพราะว่าบางท่านเนี่ยมาถึงเนี่ยอยากทานเนื้อแต่ว่ากลัวเรื่องไขมันมาหาเฮียครับไม่ต้องกลัวครับนะ เวลาเปิดปิดของเฮียนะครับตั้งแต่ สิบโมงเช้านะครับไปจนถึงบ่ายสามโมงวันจันทร์เฮียจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับแล้วก็พิกัดเนี่ยหาไม่ยากนะครับอบต.ศาลายานะครับเส้นเลียบคลองปากซอยติดถนนเลยนะครับอบต.ศาลายายี่สิบเก้านะครับ